ซี ไทยเคเบิลชแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็ม เอส เอส ซิก ในระบบ เค ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobile Society ครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อม Smart Tablet นะฮะที่หน้าจอใหญ่ราคาเกินห้ามใจครับ กับนี่เลย Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ มาพร้อมหน้าจอขนาด เอช ดี ครับ ขนาด หก นิ้วแบบ Super Sensitive ที่จะปรับการแสดงผลตามสภาพแสง ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมครับ และระบบปฏิบัติการคือ Windows Phone แปด พร้อม Lumia Black หน่วยความจำภายในนะฮะสูงถึง แปด กิกะไบต์ครับ และภายนอกนะฮะรับได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์แบบ Micro เอส ดี card ครับ และยังจัดเก็บแบบ Cloud บน SkyDrive ได้อีกด้วยนะฮะถึง เจ็ด กิกะไบต์เลย เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกได้เนี่ยคือ โอ้โห หน้าจอนี้ใหญ่สะใจเอามากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบนะฮะหน้าจอใหญ่ๆ เห็นตัวอักษรใหญ่ๆ หรือว่ามีปัญหาเรื่องสายตานะฮะ อันนี้นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับ Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ นะฮะ โอ้โห หน้าจอใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ อย่างที่สองนะฮะที่รู้สึกได้เลยครับ ด้านหลังสีนี่โอ้โหเป็นสีไฮไลท์เลยนะครับ ใครที่ชอบสีแบบว่า shocking shocking แบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ มีให้เลือกสี่สีด้วยกันครับ มีสีแดง สีเหลือง สีขาว แล้วก็สีดำนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับในกล่องที่มาเนี่ยก็มีมาให้สีเดียวนะครับ ผมก็เลือกสีแดงนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้ารู้สึกอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ขอ soft ๆหน่อยขาวดำเงี้ยก็สามารถหาซื้อได้ครับ เป็นเคสที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ นี่ ด้านบนครับเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้าห้า มิลลิเมตรตามมาตรฐานปกตินะครับ ส่วนด้านล่างครับก็เป็นช่องเสียบสายชาร์จนั่นเองฮะกับ Micro ยู เอส บี มาดูตัวหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับ หน้าจอก็มี สาม ปุ่มหลักๆครับ มีปุ่ม Home นะฮะ แล้วก็มีปุ่ม Search หาต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงปุ่ม Back จะอยู่ทางซ้ายมือครับอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เป็น Volume Key นะครับ กดขึ้นกดลงได้นะครับ รวมถึงปุ่ม Power นะครับ หรือว่าปุ่ม Home เนี่ยก็อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ นี่พอกดปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นมาเลยนะครับ แล้วมีอีกปุ่มหนึ่งนะฮะตรงนี้จะสังเกตได้นะครับมีอีกหนึ่งปุ่มตรงนี้ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย แน่นอนครับ Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยคือกล้องของเขาครับที่คมชัดเอามากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะฮะที่เอาไว้ให้เราสามารถถ่ายรูปได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสามารถกดชัตเตอร์ได้ตรงนี้เลยครับ กดครึ่งทางนะครับเพื่อเป็นโฟกัส ติดๆพอมีเสียงแล้วเนี่ยก็กดลงไปเต็มที่เลยเพื่อถ่ายภาพได้อย่างสวยงามและคมชัดนั่นเองครับ เรามาดู Nokia Camera กันนะครับ นี่ครับก็มีสามโหมดหลักๆให้เลือกกันนะฮะ เป็นการถ่ายภาพนิ่งครับ นี่แตะเพื่อโฟกัสครับ แล้วพอเราโฟกัสได้นะฮะ exposure หรือว่าการโฟกัสต่างๆเนี่ย เราก็สามารถกด capture ได้เลยครับ ส่วนใครนะฮะที่อยากถ่ายวิดีโอครับ นี่แค่เลื่อนมานะฮะตรงนี้ ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีวินาทีนะฮะวิ่งขึ้นด้วยครับตอนนี้ ง่ายๆครับ ถ้าอยากซูมเข้าไปนะครับ แค่ลากนิ้วขึ้นไป นี่เท่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สองนิ้วหรือว่าสามนิ้วเลยนะครับ แค่เอานิ้วซูม ผลักซ้ายผลักขวาแบบนี้นะครับ ก็ยังสามารถซูมได้แล้วนะครับ นี่ นอกจากนั้นนะครับ อีกหนึ่งความเก๋นะครับ คือ Smart Sequence นั่นเองครับ หรือว่าใครที่อยากถ่ายการเคลื่อนไหวนะฮะอย่างเช่น เวลาคนกำลังวิ่งนะครับ และอยากได้เห็นภาพที่เป็นช็อตต่อช็อตต่อช็อตแล้วก็เอามารวมกันแบบนี้นะครับ สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะฮะเขามีโหมดให้ครับ แต่ว่า trick อย่างหนึ่งนะฮะคือต้องถือมือถือให้นิ่งนิดนึงครับ นี่เขาก็จะคำนวณไว้นะครับ พอถ่ายนิ่งปุ๊บ มันก็จะแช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 ะโอ้เป็นสิบภาพเลยนะครับ แล้วพอเข้าไปดูในแกลเลอรี่นะครับ เขาจะเลือก best photo ให้นะครับ นอกจากนั้นครับ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองโปรนะครับ และอยากได้รายละเอียดของภาพที่มากขึ้นนะครับ เราสามารถเลือกโหมดนะครับ ให้เป็นโหมด manual ได้นะครับ อันนี้เป็น night เป็น night shot นะครับ อันนี้เป็น sport shot นะครับ ก็สามารถถ่ายกีฬาได้คล่องแคล่วเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นโหมด auto นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอาไป auto เนี่ยง่ายที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบ manual นะครับ สามารถเลือกได้เลย นะฮะด้านบนนี้แถบด้านบนนี้ เลือกได้เลยว่าอยากได้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่นะครับ White Balance เป็นยังไงนะครับ จะใช้แฟลชหรือเปล่า สามารถเลือกได้เลยนะฮะสำหรับใครนะฮะที่มีไลฟ์สไตล์ชอบทำงานอยู่นอกออฟฟิศนะครับผมผมว่า Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ เนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดเลยครับ เพราะว่าในเครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับ Microsoft Office ครับที่ถ้าใครนะฮะที่ทำงานในออฟฟิศค้างเอาไว้แล้วยังทำไม่เสร็จนะฮะแต่ต้องออกมาทำธุระข้างนอกเนี่ยสามารถเอาไฟล์นั้นนะครับมาทำงานต่อบน Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ ได้เลยครับ แล้วก็สามารถแชร์ไฟล์นะครับผ่าน SkyDrive หรือว่า Office สามหกห้า ได้ทันทีเลยครับ สีสันกราฟิกเยี่ยมเลยนะฮะ รู้สึกชอบมากเลยครับ แล้วก็จอใหญ่มากนะครับ ถ้าเราเล่นนี่น่าจะมันน่าดูเลยครับ ระบบเสียงดังมากเลยนะครับ นอกจากหน้าจอจะใหญ่แล้วเล่นเกมมันแล้วเนี่ย เสียงก็ยังแน่นมากๆเลยฮะ เอาละครับ ได้เวลาของ มิสเตอร์ Mobile แล้วนะครับ ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ พอเขาได้เห็นหน้าตาของมันแล้วเนี่ย จะรู้สึกอย่างไรบ้าง ตามไปเลยครับ
ลื่นดีครับ แล้วก็ปกติผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอะครับ ก็เออมันก็มีกล้องหน้าแล้วก็ชัตเตอร์ก็เร็วดีเหมือนกันนะครับ
ก็ไวดีอะค่ะ หน้าจอกว้างขึ้น มันเหมาะกับวัยรุ่นนะคิดว่าเหมาะนะหนูชอบสีนี้
หน้าจอไม่ใหญ่เกินไปแบบเหมาะมือค่ะ สีก็แบบดูเหมาะกับวัยรุ่น
ใช้ได้ครับ ลื่นดี จอใหญ่ครับ ภาพสวย ยุคสมัยนี้นี่ ต้องจออย่างนี้นะฮะ
ได้รู้จักกับ Smart Tablet กันไปแล้วนะครับ กับ Nokia Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนครับ ช่วงหน้ามาดูกันต่อนะฮะกับ Enjoy Smarter Life ครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย เจ Mart
ใหม่ Nokia Lumia Smart Phablet หน้าจอใหญ่ หก นิ้ว Nokia Camera มันทั้งถ่าย แชร์ และแท็กสถานที่ Microsoft Office ที่มากับเครื่องทำงานสะดวกได้ทุกที่ พบชีวิตสุดๆ ทั้งเรื่องบันเทิงและงานอย่างเต็มจอ ต้อง Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์ และ หนึ่งสามสองศูนย์
ก็ให้เพิ่มเป็นสองร้อยยูนิตไปเลย
เพิ่มสองร้อยพวง
อ่า
เมืองไทยแปลกจะยากดีมีจนทุกคนมีมือถือใช้
ไปใส่ครับ
ไปลำลูกกาคลองสิบห้า
เมืองไทยแปลก แท็กซี่กลัวผู้โดยสาร
ไปไหน
ผู้โดยสารก็กลัวแท็กซี่
ไม่ไม่ไปแล้วอะค่ะ
พอดีไม่ต้องไปไหนกัน
ฮัลโหลเจมาเหรอคะ มาส่งที่บ้านเลยนะคะ
เมืองไทยแปลก ไม่ใช่หน้าฝน แต่ทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เปียก เมืองไทยเมืองเกษตร ขนาดร้านขายมือถือยังขึ้นอย่างกระดอกเห็ดแปลก เมืองไทยวันข้างหน้าจะแปลกกันไปถึงไหน เจมาร์ทก็ไปรอให้บริการโทรศัพท์มือถืออยู่ที่นั่นแล้ว
เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
อุ๊ยอันนี้จอใหญ่ดีอ่ะ ชัดด้วย
ด้วยหน้าจอใหญ่ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้ว ชัดระดับ เอช ดี ขยายทุกความรู้สึก ชัดเจนยิ่งขึ้น Samsung Galaxy Grand สอง ใหม่
เยอะขึ้นได้อีก เพราะได้เน็ตเพิ่มฟรีอีก สามสิบหก กิกเมื่อสมัครสมาร์ทโฟนแพ็กเกจจาก ดี แท็ก
ใครที่รักการอ่านหนังสือนะครับ ห้ามพลาดเลยครับ เพราะในช่วง Enjoy Smarter Life ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแอปที่มีชื่อว่า เอ ไอ เอส Bookstore ครับ เรียกได้ว่าเป็นร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดบนมือถือเลยก็ว่าได้ เอ ไอ เอส Bookstore นะฮะรวบรวมหนังสือและนิตยสารชื่อดังมาขายในที่เดียวกันครับ และเรื่อง Digital Publication Platform ก็หนีไม่พ้นครับ ใครมีแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Bookstore มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนกันสักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าใครมี Account ของ Ookbee กันอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ เข้ามาในแอปเนี่ยก็แยกเป็น สอง ส่วนหลักครับ คือ Magazines แล้วก็ Books ครับ ให้เราได้เลือกเข้าไปดูตามความต้องการเลยนะครับ สนใจเล่มไหนก็คลิกเข้าไปดูตัวอย่างได้ เขาก็จะมีให้ดูอยู่หลายหน้าพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆ อีกเล็กน้อยครับ เช่น เป็นนิตยสารประเภทไหน มีกี่หน้า ราคาเท่าไหร่ ซึ่งก็จะมีข้อดีนะฮะ คือมีการลดราคาครับ แล้วก็จัดโปรโมชั่นทั้งรายสัปดาห์และก็รายปี เรียกได้ว่าลดกระหน่ำกันเลยทีเดียวครับ ใน เอ ไอ เอส Bookstore นะฮะยังเอาใจคอข่าวด้วยเช่นกันครับ เพราะมีหนังสือพิมพ์ทุกฉบับทั้งการเมืองกีฬาและก็บันเทิงครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ ไม่ต้องออกไปเดินหาร้านหนังสือนะฮะหรือว่าใครที่ต้องเดินทางไกลๆนะฮะซื้อหนังสือเยอะแยะมากมายหนักกระเป๋าซะเปล่าครับ แค่โหลดมาใส่มือถือแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ในปี สองพันสิบสาม นะฮะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นครับ รวมถึงในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับ มีนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะเกิดขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็วครับ เริ่มด้วยช่วงเมษายน สองพันสิบสาม ครับ Facebook Home นะฮะที่ Facebook บุกเบิกที่จะพัฒนาแอป Facebook ให้กับผู้ใช้บริการ Android ถึงแม้จะมี Android หลายค่ายที่ใช้ Facebook Home ได้นะครับ แต่ว่า Facebook Home เนี่ยก็ถูกเปิดตัวมาพร้อมกับ เอช ที ซี First ครับ ซึ่งได้รับความสนใจเพียงระยะสั้นมาก ๆ ครับทำให้ เอช ที ซี First ถูกบันทึกเป็นสมาร์ทโฟนที่มีวงจรชีวิตที่สั้นที่สุด นับตั้งแต่มีสมาร์ทโฟนเลยครับ Apple iPhone ห้า ครับ ช่วงกันยายน สองพันสิบสาม Apple เปิดตัว iPhone สอง รุ่น นั่นก็คือ iPhone ห้า เอส และ iPhone ห้า ซี ครับ ผลจากการเปิดตัวครั้งนั้นนะฮะ iPhone ห้า ซี ซึ่งมีกล้องหน้าดีกว่า iPhone ห้า เนี่ยทำให้ iPhone ห้า นะฮะไม่ได้รับความนิยมครับ Apple นะฮะจึงต้องประกาศยุติการผลิตอย่างเป็นทางการนะครับ ในขณะที่ iPhone สี่ เอส ยังคงมีการผลิตกันต่อครับ Winamp ครับ คุ้นเคยกันมานานนะครับ กับโปรแกรมเล่นเพลงที่ถือว่าเป็นกล่องเพลงกล่องแรกบนคอมพิวเตอร์ของใครหลาย ๆ คนเลยครับ แต่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะฮะบริษัทแม่ของ Winamp อย่าง Nullsoft ระบุว่าจะปิดเว็บไซต์ ยกเลิกการให้บริการ mobile app รวมถึงงดให้บริการโปรแกรมเล่นไฟล์บนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะด้วยครับ เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม ยักษ์ใหญ่อย่าง Yahoo นะฮะ ประกาศปิดบริการ altavista dot com อย่างเป็นทางการครับ โดยก่อนหน้านี้ AltaVista เป็นเว็บทาสและเป็น Search Engine ที่รุ่งโรจน์มากครับ ในยุคเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ ซึ่งมีแต่ข้อความและก็ภาพนิ่งเท่านั้น ในปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ก็ต้องมาดูกันครับว่าจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ อะไรเกิดขึ้นนะฮะ รวมถึงนวัตกรรมไหนที่ตกกระป๋องไปบ้างครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย เจ Mart
The best of Sony for the best of you. ใหม่ Xperia แซด วัน สมาร์ทโฟนจาก Sony.
ชนะทุกการแข่งขันด้วยประสิทธิภาพที่รวมเป็นหนึ่ง ขอแนะนำ Lenovo Smartphone เค เก้าร้อย ด้วยขุมพลังจาก Intel Processor
วันนี้หนูนาพามาทดสอบฟิล์มกันกระแทกโฟกัสค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่รปภเอาเลยค่ะพี่เชฟผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ขั้นตอนโหดขนาดนี้เรามาดูผลการทดสอบกันค่ะ ว้าว ไม่เป็นรอยเลย ด้วย layer สี่ชั้น ป้องกันแรงกระแทกได้มากกว่า หมดกังวลเรื่องหน้าจอแตก ติดโฟกัส Anti-Shock นะคะ ติดฟิล์มทุกครั้งถามหาโฟกัสนะคะ
หลายคนคิดว่าโตทำได้แต่เรื่องเพลง แต่โตทำได้มากกว่านั้น แค่มี Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง ที่ทำงานได้เหมือนโน้ตบุ๊ก จะเรื่องงานเรื่องสนุกก็จบได้ในเครื่องเดียว
Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง New Edition.
ในช่วง Gadget Update วันนี้นะครับ ผมขอเอาใจคนรักการฟังเพลงกันบ้างดีกว่านะครับ กับชุด Bluetooth นี้เลยครับ Plantronics Backbeat Go ทู
Stand, stand, stand still. Say, say, say something quick. I'm gonna drop on you like an anvil, and still I won't stop.
โอ้แค่เปิดมาก็สวยแล้วครับ ขออนุญาตแกะเลยนะฮะ นี่ นี่แหละครับหูฟังที่ผมพูดถึงนะครับ แหม ดีไซน์เก๋ไก๋เอามากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวแกะเอามาให้ดูเลยดีกว่า นี่แหละครับคุณผู้ชม หูฟัง Backbeat Go To นะครับที่ผมพูดถึงสังเกตได้นะครับว่าสายไม่ได้ยาวมากนะครับและที่เก๋เนี่ยคืออะไรนะครับเขาจะให้คลิปมาด้วยนะครับ ซึ่งเอาไว้เสียบกับ สายนี้เองครับ แล้วก็เราสามารถเอาไปติดด้านหลังได้นะครับ คลิปไว้ตรงคอเสื้อนี่แหละฮะ นี่แล้วให้มันห้อยลงมาอย่างนี้เออแล้วเมื่อไหร่ที่เราอยากใช้นะฮะก็แค่เสียบเข้าไปนี่เวลาเราต้องการจะถอดก็แค่นี้เลยครับโอ้โหสะดวกสบายมากนะครับสายไม่ต้องยาวเพราะว่าถ้าสายยาวเนี่ยเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอุ้ยสายพันกันไปมานะฮะนี่เขาก็ดีไซน์ออกมาให้แบบว่าสั้นกระทัดรัดนะฮะแล้วก็รูปแบบเนี่ยเป็นแบบแบนด้วยนะครับแต่ที่เก๋ไปกว่านั้นนะครับคือ Talk Time นะฮะของตัว Bluetooth Backbeat Go To เนี่ยนะฮะสามารถสนทนานะฮะหรือว่าฟังเพลงนะฮะได้ถึง สี่ ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับแต่ว่า เขามีตัวนี้ด้วยครับ นี่ ถ้าตอนนี้ให้คุณผู้ชมคิดนะฮะก็อาจจะเป็นแค่ตัวกล่องเก็บหูฟังใช่ไหมฮะแต่เขาไม่ได้มีอยู่แค่นั้นครับด้านในนะครับเก๋สุดๆกันไปเลย จะสังเกตว่ามีนี่ด้วยนะครับ นี่ ถ้าให้เรียกกันภาษาง่ายๆนะฮะก็เป็นเหมือน power bank สำหรับบลูทูธนั่นเองครับถ้าเราฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วอยากพักการใช้นะครับก็สามารถเก็บเข้าไปในกล่องนี้แต่ว่าไม่ใช่แค่เก็บเฉยๆนะครับเราสามารถชาร์จไปได้ด้วยเลยนะฮะทำให้สามารถ หยิบบลูทูธออกมาใช้ได้ตลอดโดยที่ยังมีแบตเตอรี่เต็มตลอดทั้งวันเลยนะครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่ เปิดด้านข้างนี้ขึ้นมานะครับ นี่ด้านหลังของหูฟังนี่นะครับเขาก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จนั่นเองครับ แค่เราเสียบมันเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ มันก็จะชาร์จให้อัตโนมัติเลยครับชาร์จเจ้าตัวบลูทูธนี้นะครับก็สามารถสนทนานะครับหรือว่าฟังเพลงนะฮะได้ถึง สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าใช้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับก็สามารถใช้ได้ยาวถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะเรียกได้ว่าชาร์จได้สอง cycle เลยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการที่มี power bank ส่วนตัวของเจ้าบลูทูธนี้เนี่ยจะทำให้แบตเตอรี่ของบลูทูธมันเสื่อมหรือเปล่านะครับผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ทำให้เสื่อมแน่นอนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ของบลูทูธเนี่ยไม่เหมือนกับแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนทั่วไปครับเจ้าแบตเตอรี่ของตัวบลูทูธเนี่ยนะฮะต้องการการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาครับงั้นการที่เราจะเก็บไว้ในนี้เนี่ยและชาร์จอย่างสม่ำเสมอนะฮะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะและเราควรจะชาร์จให้เต็มอยู่ตลอดเวลาครับนั่นนะฮะจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของบลูทูธตัวนี้ด้วยซ้ำครับงั้นใครนะฮะที่ใช้เสร็จแล้วและอยากเก็บไว้ในตัวกล่องนี้นะครับอย่าลืมชาร์จมันด้วยนะครับมันจะได้แบตเต็มอยู่ตลอดเวลาครับส่วนใครนะฮะที่กลัวว่าใช้ใช้อยู่เนี่ยจะแบตหมดโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าเจ้าบลูทูธนี้นะฮะถ้า sync ไปกับมือถือที่เป็นตระกูล iOS นะหรือว่าพวก iPhone เนี่ยนะครับมันจะขึ้นเป็นแบตเตอรี่มิเตอร์ขึ้นมาให้เลยนะครับข้างๆกับตัวแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับว่า แบตของ Bluetooth เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ และสำหรับตระกูล Android ก็เช่นเดียวกันครับ สามารถใช้ได้แต่ว่ามี trick อีกนิดนึงนะครับ ต้องโหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า My Headset ซะก่อนนะครับใครที่อยากได้นะครับ มีอยู่ สาม สีให้เลือกด้วยกันครับ สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ รวมถึงที่เห็นอยู่ด้านบนนี้เนี่ยเป็นแบบว่า limited edition เลยนะครับ เป็นสีแดงครับ ซึ่งใครที่อยากได้นี่ก็ต้องรีบซื้อหน่อยนะครับ เพราะว่า หมดแล้วหมดเลยนะครับเขาผลิตออกมาแค่ล็อตเดียวครับกับสีแดงนี่นะครับหูฟังนี้นะฮะนอกจากจะนุ่มเป็นพิเศษแล้วนะครับเขาก็ยังมีเทคโนโลยีป้องกันความชื้นนะฮะของ พี ทู ไอ นั่นเองครับโดยเขาใช้สารเคลือบเทคโนโลยีนาโนเลยนะครับในการเคลือบผิวของตัวยางนี้นะครับทำให้ไม่มีการดูดซึมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคราบเหงื่อมันจะไม่ซึมลงไปนะฮะแต่ว่าจะเกาะตัวนะฮะเหมือนเป็นหยดน้ำอยู่บนผิวของตัวยางนี้เลยครับเราก็สามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับใครที่อยากใส่ออกกำลังกายแล้วกังวลว่าเอ๊ะมันจะทำให้มีปัญหาต่อบลูทูธหรือเปล่าบอกได้เลยครับว่าไม่มีปัญหาแน่นอนใส่ออกกำลังกายได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับเจ้าบลูทูธนี้นะฮะเขารับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มเลยครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะอย่างเช่นการตกหล่นนะฮะหรือว่าการโดนน้ำนั่นเองครับถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นจากบลูทูธนี้เองนะครับสามารถเปลี่ยนได้ทันทีครับ ส่วนวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วครับครั้งหน้าผมมีอะไรจะมานำเสนอต้องคอยติดตามกันดูครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ปิดครับห้าสี่สาม